นั่งแอบอยู่เนี่ยเหี้ยจัดนั่งแอบอยู่หลังหิน ยิงหน่อยโอ้ย
เฮ้ยโอ้โหรถหวานเจี๊ยบ หากคุณกำลังมองหาร้านเติม CP ราคาถูกมาที่ Termcodgame Termcodgame เป็นบริการรับเติมเกมราคาถูกโดยจะมีบริการเติม CP ให้เลือก 2 แบบนะครับแบบแรก UID ไม่ต้องให้รหัสราคาตามนี้เลยครับถูกกว่าเติมเองหลายบาทแบบที่ 2 แบบใช้ ID Password แบบนี้จะถูกกว่าก่อนหน้าใครสะดวกแบบไหนจัด CP ได้ที่เพจ Termcodgame บริการมามากกว่า 3 ปีเติมเร็วสะดวกปลอดภัยใส่ใจลูกค้าทางร้านจดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมายนะครับแล้วก็นอกจาก Warzone มีเกม Free Fire ROV Valorant Overwatch แล้วก็อีกเยอะแยะเลยนะครับเติมประหยัดเติมถูกเติมเร็วนึกถึง Termcodgame ครับผม สวัสดีครับทุกคนวันนี้เรากลับมาอยู่กับปืน sniper กันอีกครั้งหนึ่งนะครับวันนี้มาอยู่กับปืน Victus XMR นะครับเป็นปืนใน Battle Pass Season 1 ล่าสุดนี้เลยนะครับหรือในชื่อปืนจริงปืนนี้คือ AW50 นะครับปืนนี้จุดเด่นหลักๆของมันเลยนะครับคือกระสุนแรงแล้วก็เดินทางเร็วมากนะครับส่วนเรื่องของแต่งหลักๆนะครับผมก็ไปเสริมเรื่องกระสุนเดินทางเร็วขึ้นแล้วก็ความคล่องตัวนะครับบาเรลนะครับผมจะใส่เป็นตัวแรกตัวนี้นะครับตัวนี้เนี่ยเป็นตัวที่บวก Bullet Velocity ได้เยอะที่สุดแล้วก็มีระยะ damage มาด้วยนะครับแล้วผมก็จูนระยะ damage แล้วก็ตัวที่เราเล็งแล้วเดินนะครับเราจะเดินเร็วขึ้นในขณะเล็งแต่ถ้าใครไม่เอาตัวนี้ก็ไปเอา recoil แทนก็ได้นะครับเลเซอร์นะครับผมใส่เป็นตัวที่เพิ่มเล็งเร็วตัวนี้นะครับส่วนท้ายนะครับสต็อกก็เป็นตัวเพิ่มเล็งเร็วนะครับแล้วผมก็จูนเล็งนิ่งแล้วก็ ADS Speed เข้าไปนะครับส่วน rear grip ก็ใส่เป็นตัวเล็งเร็วตัวนี้นะครับแล้วก็เหมือนเดิมจูนเล็งนิ่งแล้วก็เล็งเร็วนะครับส่วนชิ้นสุดท้ายนะครับเป็นกระสุน High Velocity นะครับกระสุนเดินทางเร็วขึ้นตัวนี้นะครับแล้วก็จูนเรื่องกระสุนเดินทางเร็วขึ้นอีกแล้วก็ระยะ damage ขึ้นอีกนะครับบอกเลยว่าเซตนี้เนี่ยเล็งเร็วครับกระสุนไปเร็วมาก damage ก็เยอะนะครับคือยิงเกราะ3ยิงที่ตัวเนี่ยแตกเลยนะครับเกราะแตกนะ <laughs> ส่วนเรื่องยิงหัวปืนนี้นะครับเกราะ2แตกแน่นอนแต่เกราะ3บางครั้งผมก็ยิงนัดเดียวแตกอันนี้ก็ยังไม่เข้าใจเหมือนกันครับแต่ว่าส่วนใหญ่เนี่ยเกราะ3หัวไม่แตกนะครับก็ ลองไปเล่นกันดูนะครับมันแน่นอนกระบอกนี้เอาเป็นว่าจุดเด่นที่ดีที่สุดของปืนนี้คือกระสุนเดินทางเร็วมากๆนั่นเองครับอย่างที่ทุกคนเห็นตอนต้นคลิปยิงคนบนรถเนี่ยผมไม่ต้องเผื่อเลยครับผมยิงตรงหัวแล้วเข้าไปเลยนะครับโอเคของแต่ง FMR ก็มีประมาณนี้นะครับส่วนคลิปหน้าอยากเห็นผมเล่นปืนอะไรสไนกระบอกไหนบอกกันเข้ามาได้เลยนะครับแล้วก็อย่าลืมนะครับถ้าใครชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ผมนะครับส่วนช่วงบ่ายๆเย็นๆก็ตามดูไลฟ์สตรีมได้บน Twitch TV ลิงก์อยู่ด้านล่างครับสตรีมช่วงดึกๆเลย
Primary objective is to eliminate all targets.
Where is the people?
เฮ้ย ไม่มีเลยเหรอ
เฮ้ยบ้านนู้นมีพี่บ้านไอ้บ้านหอมีบ้านหอมี อยู่ในบ้านพี่ โดนไหนอะ เหมือนมันยิงกับใครอยู่วะเมื่อกี้ ไปครับมาแล้วตานี้ทุกคน
เออ
เฮ้ยเขาเปิดอยู่เว้ย
เฮ้ย
Let's go เฮ้ยเชี่ยนกขอโทษเอาหน่อยครับตอนในระดับประเทศบัฟขนาดนี้
อย่าอย่า
เดี๋ยวพี่เคจัดให้ดิ ยิงกันยิงกันตรงนี้ตรงนี้หอมจอดอ่ะ
โอ้เราเจอสไนตกพื้นซะด้วยดิ้นแน่นอนพวกมึง
มันปิ้นเนี่ย
บ้านผมมี3ศพอ่ะเฮ้ยอยู่บ้านผมอยู่บ้านผม
เจอแล้วเจอแล้ว บ้านนี้ตัวหนึ่ง
ไปไหนโอเค
Positive ID on multiple strongholds. Locations are marked on your tac map.
โอ้ยบ้าน นี้บวกกันยับ
ผมลงนะ
เดี๋ยว
โอ้ไม้พี่ไม้
เฮ้ยออกมาทำซองโฮได้นะถ้ามีไม้อ่ะปล่อยเลยปล่อยเลยปล่อยเลย ไอ้คุยบอทตกใจหมด
อุ้ยโอ้โห
ไม้
ข้างล่างมา
Squad mate was sent to the gulag. They'll fight for
มีอีกมีอีกมีอีก
ตัวอีกตัวนึงตัวนึง
เฮ้ย warp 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 fuck dude
โอ้โหเยอะจริงๆนะพวกมึง
warp เลยตอนนี้เนี่ย
เฮ้ยเจอเซลล์อีกแล้ว
บอทยิงใครไม่รู้นะเมื่อกี้
Charge was set in the
เมื่อกี้เหมือนคนกระโดด
แก้ก่อนนะ
แก้เลยแก้เลย
มีคนอยู่ใต้พี่ เอาชิบหายแล้ว
เก็บเลยเก็บเลย
ไป
ไว้ตีหนึ่งไว้ตีหนึ่งไหนตีหนึ่ง
เข้ามาเข้ามา บ้านนี้บ้านนี้เรียน โผล่ดิโผล่โผล่โผล่ นั่นแหละบ้านนั้นแหละ ไปช่วยดีกว่าวะ
กันแฟต แฟตเช้าพี่บนหัวผมเฮ้ยบนหัวพี่คืออะไรลงมายัง
ตายแล้วตายแล้ว
นั่นมันมีอยู่น่ะ
เอ้า
ให้มันลง
ลงแล้วลงลงแล้ว
ตรงไหนวะ
แอบ
พี่เคอ้อมได้ไหมผมรอให้อยู่เหรอไอ้ก็สปอตผมจังเลยเว้ย
เขาแตก เฮ้ยโอ้โหเป้าสายตรงนั้นอ่ะตรงไอ้พวกก็แตกแล้ว
Gas is moving in.
ผมก็แตก
New safe zone located.
นั่นน่ะร่อนน้ำอยู่
นี่เห็นแล้วพี่เห็นแล้ว มานี่เลย ไอ้แม่งสปอตผม4-5 รอบ
อยู่ในนี้แหละ
Move to the safe zone.
ไปล่อนพี่มันล่อน
เอามันมา เข้าเกาะ
ข้างล่าง2ตัวตรงนั้นตัวเดียว ขวา2นะบ้านหน้าหงตัวเดียว
เอาแล้วติดเอาบั๊กอะไรนะเฮ้ยเอาติดหอโอ้ เอาดูมันบั๊กเอาบั๊กเออ
โอ้ไม่ดาวได้ไงช็อตเดียวเจ็บมากเลยพี่
อดเล่น น้องหนึ่งน้องหนึ่ง
ไอ้เหี้ยบั๊กหอเฉยเว้ย
เหลือตัวหนึ่งตัวหนึ่ง
ตัวที่โดนน้ำพี่
ไป
โอ้ไม่ดาว
ไอ้เหี้ยหอไม่ยอมให้กูลงรักกูจัดเลย
<laughs> อดเล่น เฮ้ย บอทยิงไงเฮ้ยเดี๋ยวเคลียร์ตอโฮนี้เอาโหลด2เดี๋ยวยิงพวกนี้ก่อน
บอด
เยอะละเดี๋ยวแน่มาผม3ตัวนะ
นะ ลบ
ชิดนะมาชิดนะชิดนะ เฮ้ยคนนึงเอาฮอก่อนอย่าเพิ่งแอบแต่ที่ขวาใกล้ตัวนึงขวาใกล้เลย
ไปพี่ไอ้ไป
ขวาใกล้ขวาใกล้
น็อกหนึ่ง น็อกหนึ่งน็อกหนึ่ง
โอ้เฮ้ย ระวังหลังนะพี่ซ้าย
เนี่ยบ้านนี้ตัวนึงบ้านนี้ตัวนึงเคลียร์เลยพี่เข้าเลยเข้าเลยเข้าเลย
น็อกน็อก เฮ้ยเฮ้ย
ตัวนั้นน็อกตัวนั้นน็อก
มันมีเซลล์ไอ้ฮานี่ มันเนี้ยจะมีเซลล์อีกนะ
ทีมไปทีมไป ไปเอาซองโฮกัน
แล้วสไนเฉิดฉาย
ขับฮอปาดโอ้โหยากครับ ภาคนี้ฮอโคตรกาก <laughs> ว่าก่อนผมปั่นมันอยู่อะ ทางฮอเอายิงได้ป่ะผมอยากได้โหลดอะ ผมสับปืนช้ามากเลย
ไอ้เหี้ยนี่คนนะเนี่ย คนนะเนี่ย มีแท็กอยู่ ขึ้นนี่ขึ้นชั้นสอง
ระวังไม้
ได้ เรียบร้อย เซลล์เข้าไป เซลล์มีเยอะ การไว้ทุกการไว้
สโมองแม่งเยอะชิบหาย
ไปไหนแล้ว อ๋อทุบอยู่
มันไม่มีโหลดนี่หว่าอ๋ออันนี้แม่งแบบ ผมนึกว่าบอทแม่งตั้งแต่แรกแล้วมันอยู่เงี้ยนานมากเลยนะ
ซื้อยูหน่อยดิเฮ้ยเปิดทำงานแล้วไม่ต้องละมีตรงนี้ตีนึงสองตัว แล้วก็เอาตรงร้านนี้
โอเคโอเคจำไว้
สามตัวอยู่ในที่นั้นอะบ้านหลังเนี้ย
เฮ้ยเห็นแล้วพี่เห็นแล้วเห็นแล้วเห็นเราแล้ว
ภาคเก่ามันพลิ้วกว่าพี่
ใช่แล้วพี่
ก็แตกก็แตก อะไรนะเหรอ
ภาคเก่ามันพลิ้วกว่า
ตายย่าเดินมาด้วยพี่
ใช่พี่กว่าเยอะเลย
ก็เลยดูทำยากกว่า
โอ้พี่ไม่ได้ลงกัตเตอร์เลย โอ้สามหัวมันล่อนไปแล้วล่อนไปแล้ว
น็อกน็อกน็อกสองน็อกสอง
คิดถึงฮอภาคเก่าว่ะ
ผมกดให้อยู่พี่กดให้อยู่
นิกตี้ใช่ปะเฮ้ยยิงแล้วยิงแล้วยิงแล้ว
หมดแล้วหมดแล้ว
มีอีกนะพี่
มีข้างหลังอีกนะระวังนะ
ใช่ใช่เดี๋ยวมา
ห้าวเหรอเฮ้ยน้องมีเพื่อนปะ นั่งไหน
หลังไอ้เนี่ย หลังนี้เปล่าวะ
อยู่ข้างบนอยู่ข้างบนเอออยู่ข้างบนมันมีระเบิดเต็มเลย ปล่อยมันนะ พี่รอเลยนะพี่รอโชว์สไนดับประเทศนะผมแอร์ไต
เดี๋ยว
บนนั้นแหละบนนั้นแหละ ลงมาละ
Target marked.
ลงไปข้างล่างพี่ลองดูล่าง
เอาเลย แล้วใครเขามาชุบต่อหน้าต่อตาวะ
กดพุ่งก่อน
You've got gas inbound.
เจอแล้วพี่
บอกแล้ว ระดับประเทศ
Safe zone relocated.
น็อก
โอ้โหเดี๋ยว
พี่ซ้ำหน่อย เดี๋ยว
Hostile dropping into the area.
ผมตามให้
Watch the skies.
ดาวแล้วเหรอตัวเนี้ย
ดาวแล้วพี่
อ๋อ โอ้
เอ้ามันลุกแล้วพี่
มันได้เรื่องจริงนี่หว่ามีบ้านหน้าไอ้บีมตัวนึงแล้วก็ตรงนี้อีก3
เปิดให้
ดูมาร์กนะ เดี๋ยวนะเดี๋ยวพี่ไปข้างหลัง
Auto Plunger อุ้ยโอ้โหตรงนั้น
ไอ้ตีนี้กำลังจะขึ้น
มุมหวานเจี๊ยบ เฮ้ยมันลงว่ะ น็อก โอ้จะไปน็อกหลังต้นไม้ข่วยเฮ้ย
Got gas moving in.
ตัวท้ายนู่น นั่นแน่ไม่ซ้ำด้วย <laughs> ซ้ำด้วย
Be advised, part of your team is outside the safe zone.
เอาเกาะ ตัววิ่งมาตรงนู้นอ่ะ
ไหนไหนไหน ขอมาหน่อยขอมาหน่อยขอมาหน่อย
วิ่งมาทางนี้ รถมาทางซ้าย ไปไหนไล่ตัวเนี้ยโอ้ยเฮีย
Enemy here.
นั่งแอบอยู่เนี่ยเฮียจัดนั่งแอบอยู่หลังหิน ยิงหน่อยโอ้ยเฮียมันนั่งยองๆอยู่หลังหินเลยนะเว้ยมันเห็นพวกมึงมันไม่ยิงนะ โอ้เราเข้าไปแจ็คพอตเลย
Snipers down.
โคตรสวย
Your squad mate is in the gulag now. If they survive, they redeploy.
เฮ้ยมองนานไอเด็กนี่มองนานพี่ อุ้ย
เฮียแบบมันนั่งกับหินนะนั่งเฉยๆกับหินแต่ทำตัวเนียนกับหิน
เอาผมไม่ลงมันเอาผมไม่ลง เฮ้ยขอสโมองเลยขอสโมองเลยน้องมีวะ
ไม่มีแล้วพี่
<laughs> ยิงกันหน่อยยิงกันหน่อยฝั่งนู้นอะกดไว้กดไว้ต้องเราเลือดเด้งก่อน ไปแล้วจู้ขอโทษครับ AWM ใช่ครับคล้ายๆ
Have an ammo box here.
เอาใหม่ รีปีก เป้าแม่งโคตรดีดอ่ะยิงนัดหนึ่งอ่ะกว่าจะยิงนัดสองได้อ่ะ
Fighting is over. Now it's a ghost town.
เฮ้ยโอ้โหรถหวานเจี๊ยบ อะไรแล้ววะ โอ้
ศพกูอยู่ตรงไหนวะ
แบบ ยิงคนก่อสองแล้วแม่งคิดถึงภาคหนึ่งว่ะพี่แบบน้ำตาจะไหลแล้วตอนเนี้ย
พี่ นี่ตรงนี้
ศพกูอยู่ไหนวะ
ตรงนี้พี่
น้ำตาจะไหล แบบคิดถึงตอน HDR แบบ บอ AX แบบบึ้ม
เอามากวาดเซลล์แบบ
เอาโหมดเก่ากลับมาได้ไหมแบบเอาเป็นภาคนี้ก็ได้แต่แบบ Warzone Classic อะไรเงี้ยเป็น playlist อะ โหได้เลยอะ
ใช่พี่
เอาเกาะแตกบิม
แป๊บนึงแป๊บนึงไม่มีมุมยิง
หลุดไปแล้ว
สับโคตรจ้าช้า สะพานเหรอ
ใช่ใช่ เนี่ยเต็มเลย ได้ยินเสียง
ใช่วิ่งอยู่ชั้นสองพี่
ชั้นสองชั้นสองชั้นสอง
เสียงแม่งเต็มเลย
ยังไม่ต้องเข้านะตายนะบอกเลย ปืนพกคู่ ไม่ใช่อย่างที่ เรารู้จักอยู่แล้วแล้วผมยิงทะลุให้
อันแน่ อันแน่มันเห็นเราด้วย
โอ้กระสุนฮันนี่เพเจอร์โคตรช้าเลยอะ
เห็นเงาไม่อยู่ไหนไอ้เหี้ย เกาะแตกไอ้สัตว์เอ้ยไม่ไหวแล้วไอ้เหี้ยสองตัว
มีกี่ตัวมีกี่ตัว ไม่ไหวแล้วไม่ไหวแล้วอุ้ยแม่งยิงขึ้นมา <laughs> เนี่ยพี่มันออกแล้วผมก็ได้ยิงนะเนี่ยเฮ้ยข้างหลังยิงนะ
เกาะแตกอีก แม่งเกาะแตกอีก
ใครยิงเก็บเสียงอะเมื่อกี้
มันออกแล้วพี่
ใครยิงเก็บเสียงปะ ผมอยากยิง snipe ของเข้าไปผมยิง snipe ไม่ได้อะ ไม่หรอ เดี๋ยวคลิปเขาบอกอีกโหนี่คลิป snipe หรือคลิป ฮันนี่แบทเจอร์เนี่ย โดนบ่อยมาก <laughs> เห็นไหมทุกคนเนี่ยผมพยายามเน้นให้เห็นไหมปืนที่ผมจะทำอ่ะ
อ๋อ
ผมเน้นสุดๆ
กลับนั่งดิ เออกำลังวิ่งขึ้น
อ่ะพี่ นี่ไม่ดอกข้างล่างแล้ว
เอ้า
พี่
กูก็ขึ้นข้างบนอะไรวะเนี่ย
ครับพี่ ตัวเดียวพี่ไม่ต้องใช้แล้ว
เอาตัวเดียวเหรอ
ใช่พี่
ขอได้ป่ะขอได้ป่ะมันเซลอยู่อะ ยิงน็อกไปแล้ว เฮ้ยมี มันอยู่ได้เหรอวะ มันหายใจอยู่ตรงนั้นเหรอ
มีหน้ากากทองเลย
เฮ้ยมีนกฮูกด้วยเหรอ
เนี่ยพี่
อยู่ข้างในอยู่ปะ หรือไม่ออกแล้ว
ออกแล้วพี่ออกแล้วนี่
เฮ้ยเจอละ เอาขอ กระโดดยิงเลย
เมื่อกี้เปิดก่อแตกให้ก่อนเลยจ้ะเด้อ
เอาล่ะเอ้ยไม่มันโดนหัวนัดเดียวอยู่แล้วครับพี่
เออ
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ครับนี่ทนายที่ damage แรงที่สุด เย้ คิสไนเปอร์